สวัสดีครับ กลับมากับรายการ P C G ที วี นะครับ เอ่อ วันนี้เราอยู่กับเกม Marian World นะครับ เอ้ย ใช่ป่าวะ Club Marian ครับผู้ผิด อ่า เราจะมาทัวร์ map นี้กันเลยนะครับ เราจะมาดูว่า map นี้มีอะไรเกิดขึ้น เอ่อ นะครับ คุณมาริโอกับคุณ เอ่อ โรนัลโดครับ ใครวะชื่อโรนัลโด อ่ะ เอ้ย ไอ้แอะคุณโจ๊กเกอร์ครับ คุณเป็นทีมงานของเรา คุณไปทำอะไรตรงนั้นครับ เอ้า เฮ้ย ทำไมคุณทะลุพื้นได้ คุณเหยียดไม่แบ่งเหรอ ไป ไอ้เหี้ยออกไป <laughs> คุณทำอะไรครับ เออ คุณทำอะไรครับ เขาเออ ตอนก่อน cast นะครับ เขาได้บอกกับผมว่าเขาจะไม่อยาก เขาไม่อยากพูดนะครับ เพราะว่าอายอายคนอื่นเขา เออ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนหน้าต่างยักษ์ครับ คุณครับ ขึ้นมาเลยครับ คุณครับ เฮ้ย ตก เออ คุณ คุณโจ๊กเกอร์ครับ คุณโจ๊กเกอร์ครับ โจ๊กเกอร์ เอ้ย เชี่ยที่ใครวะเนี่ย เฮ้ย คุณโจ๊กเกอร์ครับ หยุดก่อน ลงมาก่อน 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 ไอ้เชี่ย <laughs> เฮ้ย ลงมาก่อนครับ คุณโจ๊กเกอร์ หยุด เออ ลงมาก่อน เออ เฮ้ย อย่ามาแย่งรถกู ไปละ ลาก่อนเพื่อน เออ ตอนนี้ครับ ผมจะไป เออ อยู่ ผมจะไปตรงไอ้เนี่ย ไอ้สตองอะไรเนี่ย นะ ผมไป world อื่นแล้วนะคุณ ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะมาหรือไม่มา คุณโจ๊กเกอร์ครับ คุณ คุณ คุณพิมพ์อะไรครับ ผมเข้ามาแล้วนะ ในไอ้ที่มันเป็นหินน่ะ หลายคนอาจจะนึกว่าผมพูดคนเดียวนะครับ เปล่าเลยครับ แม่งไม่ยอมพูด เออ ตามตามมาแล้ว เฮ้ยหวัดดี เฮ้ย คุณดูผม คุณดู หยุด หยุด หันมาดูผม อย่าหันมาดูผม หันมาดูผม เฮ้ย มึงอะเฮ้ย หันมาดู หันมาดูผมก่อน คุณโจ๊กเกอร์ หันมาดูผมก่อน เออเออเออ ตื่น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 กดขึ้นกับลงค้างครับ กดขึ้นกับลงค้าง กดขึ้นกับลงค้างครับ วิ่งขึ้นกับวิ่งลงค้างอ่ะ กดค้าง ตื่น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 กดหมุนด้วย กดหมุนด้วย เย้ กดเดินอ่ะ กดเดินข้างอ่ะ กดเดินข้างทำแบบนี้แล้วทำแบบเมื่อกี้แล้วกดเดินข้าง กดเดินข้างอย่างเงี้ย มึงดู มึงดู เอ้า อีเหี้ยนี่ ได้คนเดียวเด้อตื่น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 โอปากกังน้ำสาย เย้เย้เฮ้ย ไหนไหน แล้วก็เต้นละ เสริมเพลงไปด้วยดีกว่า อ่า โคตรมันเลยครับเมื่อกี้ คุณเรียกผมทำไมครับ อ่ะคุณอยากเต้นเหรอคุณเต้นเลยครับ คุณเต้นเลยครับอ้าวอะไรเหรอ เรียกผมทำไม เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย อ้าวทำไมกูขึ้นไปอยู่ข้างบนเหรอวะเฮ้ย เอ้า เอ้ยคุณโจ๊กเกอร์ครับเข้ามาข้างในด่วนเลยครับ เฮ้ยรู้แล้วเราจะไปปาร์ตี้ที่บ้านผีสิงกันนะครับ อ่ะไปบ้านผีสิงเดี๋ยวนี้ อ่ะ โอเค เออมายังครับคุณ คุณพิมพ์เอาข้างล่างก็ได้ครับ พิมพ์แชท แชทอะ มายังครับ โหล ไอเชี่ยดิฮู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  มายังครับ คุณโจ๊กเกอร์ครับ คุณโจ๊กเกอร์ครับ เฮ้ย คุณมายังครับเนี่ย กูเปิด Skype กับมึงแล้วมึงก็แบบไอ้เชี่ยไม่พูดอ่ะเอ้ยมึงมายังเนี่ย คุณลุยครับ พิมพ์มา มายัง สัตว์มึงไม่มากูปาร์ตี้คนเดียวนะเว้ย เข้าบ้านหลังแรกอะ ปาร์ตี้คนเดียวก็ได้สัตว์ ไม่ง้อมหรอก หรอกปาร์ตี้กำลังจะเริ่มนะเว้ยเพื่อน คุณโจ๊กเกอร์ครับ ขอเสียงหน่อยครับ พูดคำว่าเฮี้ยคำหนึ่งครับ ใช่
เหี้ย
โอเคครับ ผมจะให้คุณไปพูดเป็นบางคำนะครับ แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ พูดคำว่า เอ่อ พูดชื่อเมืองครับ พูดชื่อเมืองที่คุณอยู่ครับตอนนี้ คุณโจ๊กเกอร์
มิดไนท์เกรด
ครับผม โอเค คุณอยู่มิดไนท์เกตเอ่อ แล้วคุณอยู่ตรงไหนครับ จุดไหนครับ ให้บอกชื่อจุดมาครับ
กังหัน
กังหันนะครับ ผมจะไปดู กลับไปที่ เอ่อ คือคุณโจ๊กเกอร์เขาจะพูดตามที่ผมพูดนะครับ อ่ะครับ กลับไปที่ไอไอขับรถอะ เฮ้ย กลับไปที่เสาใหญ่ดีกว่า กลับไปที่ ดีปะวะ กลับไปที่เสาใหญ่ครับ กลับมายังครับ บอกด้วยครับว่ากลับ กลับ ไม่กลับครับ บอกมากลับหรือไม่กลับ
ไม่
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ ชื่อชื่อเมืองครับ
บ้านเด้ากำแพง
โอเคครับ ก็คือบ้านมินไนเกตใช่หรือไม่ครับ ใช่หรือไม่ครับ
ไม่
บ้านดาวกำแพงบ้านไหนวะ อ๋อ ได้ครับ คุณอยู่ตรงที่ขับรถใช่ไหมครับ ไหนวะ ไหนครับ คุณอยู่ไหนครับ ช่วย เอ่อ คุณลองพิมพ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งครับ ลองบอกจุดตรงที่คุณอยู่ดิครับ บอกจุดตรงที่คุณอยู่ครับ บอกจุดตรงที่คุณอยู่ครับ
กังหัน
เอาอะไรวะ เรากลับไปที่เอ่อเมืองเสาใหญ่ครับเสาใหญ่เพราะว่าตรงนี้ผมไม่เจอคุณนะครับ คุณโจ๊กเกอร์ เอ้ย ไอเชี่ยรถคว่ำ คุณอยู่ไหนครับ เอางี้เราไปเจอกันที่เมืองเสาใหญ่เลยครับ เจอกันข้างในครับ ถ้าถ้าคุณไม่ไปก็แล้วแต่คุณนะครับเพราะผมจะไปเต้นกันข้างใน เต้นตื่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 นข้างในครับ โชคดีครับ ผมก็ขึ้นไปบนแท่นแล้วนะ ขึ้นแท่นแล้วเตรียมตัว มิวสิกครับ เดี๋ยวก่อนครับ อ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ กูจะเต้น ไอ้สัส อืม ได้อะไร เต้น
오빤 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
เออ ผมว่านะกังนำสไตล์เวอร์ชันของเวอร์ชันของ พี เอส วาย นี่มันน่าเบื่อแล้วครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเวอร์ชันครับ
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너
그래 나,
그래 바로 너.
그 래 바로 나.
아름다워 사랑스러워 그래 너
그래 나,
그래 바로 너.
그래 바로 나.
지금부터 갈 때까지 가볼까?
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오, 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 오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오, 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 오빤 딱 내 스타일. Sexy baby. 오, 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 오빤 딱 내 스타일. Sexy baby. 오, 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 오.